ขนาดพวกเจ้าสองตัวยังมีความรักเลยนะ แต่ทำไม ข้ากลับไม่เคยมีความรักบ้างเลย น่าตลกจังเลยนะ น้อยอ่ะไปดีกว่า แล้วบอกมัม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  goodbye goodbye มัมมัมเอ๊ะเสียงอะไรน่ะ ขอดูหน่อยละกันนะ
เฮ้ย ทำไมเธอถึงทำแบบนี้อ่ะ ทำไปทำไมวะ ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ ทำไมไม่ได้นึกถึงใจข้าเลยวะ
แล้วนายจะทำไม มีปัญหาเหรอ ฉันไม่สนใจอยู่แล้ว ชิ
ทะเลาะกันงั้นเหรออย่าหาว่าข้ายุ่งเลยนะ แต่ว่าข้าอยากช่วยนี่นา
โอ๊ยข้าไม่ไหวแล้วนะ
จะทำฉัน ฮะ เอ๊ะ
ทำไม เมื่อกี้เรา ถึงทะเลาะกันนะ
นั่นสิ ข้าขอโทษนะ
ข้าก็ขอโทษเหมือนกัน
กอดกันนะ กอดกันนะ
<laughs> เฮ้ยดอกไม้ จากไหนวะ อ่ะเธอจ๋าข้าให้
โชคดีนะเนี่ยข้าอยากไปเอาดอกไม้จากร้านหนึ่งมาน่ะ เขาคงไม่โกรธใช่ไหมนะ หวัดไม่ดีโอ้ยไม่ใช่ สวัสดีนะ ข้าชื่อว่า Ivy ส่วนอายุพวกเจ้าไม่ต้องรู้หรอกเอาเป็นว่าฝากด้วยแล้วกันนะ ส่วนข้าก็ ขอนอนแล้วกันนะ ฝันดีนะ